ผมก็พยายามหาการ์ตูนให้น้องดูตลอดนะคุรุโกะอะไรประมาณเนี้ยครับคุรุโกะนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยผมพยายามให้น้องมันไม่ว่างอ่ะไม่คิดอ่ะเวลาดูการ์ตูนดูหนังอ่ะมันทำให้เรา ไม่คิดเยอะนะครับ ไอ้สมมันอยู่ปะ ไอ้สมแม่งชอบหายอยู่ตลอดเลย เฮ้ยมึงโทรหาไอ้สมดิ มันอยู่ปะ
ได้ครับ อยู่ครับ
มันทำอะไรอยู่อะ ถามดิ ไม่
อยู่ไหนครับ
ต้องถามว่ากูไอ้นี่
ซ่อมรถอยู่ครับพี่
ถามดิวันนี้มันโดนอะไรบ้าง
วันนี้พี่โดนอะไรบ้างครับ โอ้โห ไม่รู้ตกกี่ตีตกกี่ตีเลยครับ
มึงบอกมาดิวันนี้กูเห็นแฟนมึงยังโดนอยู่เลยมึงบอกว่ามึงเห็นอะแฟนพี่ยังโดนอยู่เลยนะ
อืม แต่
บอกแฟน
ผมเห็นแฟนพี่ช่วยอยู่ ผมเห็นแฟนพี่ช่วยอยู่
อะไรมัน
เออเขาตะโกนใส่ผม
ว่า
โอ้ไอเฮียจุกอะไรสักอย่างหนึงครับเมื่อกี้ แต่ผมโทษไปครับ
โทรบอกว่ากูอะเห็นบอกกูเห็น บอกว่ากูเห็น มึงบอกมันดิว่า
ครับ เอา
โทรไปดิ
ครับ
บอกกูเห็น
ที่อู่เต็มเลยแต่ว่ามีลุงอะเห็นเพื่อพี่อะครับอยู่กับแฟนพี่อะครับ
แล้วก็โดนไปด้วย
แล้วก็โดนไปด้วย ใช่ครับ
บอกเอาคนรักมาโดนด้วยมันไม่ใช่ลูกผู้ชายสัตว์
เอาคนรักมาโดนด้วยไม่ใช่ลูกผู้ชายนะ
อยากจะปกป้องเขาแต่ทำร้ายเขา
เอ่อ
บอกไปดิ
อะไรครับลุง
อยากจะปกป้องเขาแต่ทำร้ายเขา
อยากจะปกป้องเขาแต่ทำร้ายเขาโดยทางอ้อมให้คนอื่นมาตีเขา
ใช่
อืม ได้นะ
ว่าไงตำรวจ
ครับ รถใครอะรถลุงปะ
ใช่ครับผม
อ๋อว่าจะพาวนะ
หืม
ไม่ต้องพาวใช่ไหม
หมายถึงไม่ใช่รถผม
อ๋อโอเค
เฮ้ยเดี๋ยว คันเนี้ยเราต้องดูด้วยนะว่าของข้างในมันมีอะไรอ่ะบางคนมาเอาจอดไว้แล้วเอายามาซ่อนไว้ตรงเนี้ยแล้วมันก็เอายามาปล่อยอ่ะ
มันไม่ใช่พื้นที่ไอ้เนี่ยลุงเช็คไม่ได้ดิ
เดี๋ยวเช็คให้
เดี๋ยวลุง
เอาผมทำหน้าที่แทนตำรวจไงตำรวจเช็คไม่ได้แต่ผมเช็คให้
โอ้โห แจ็คกี้ปิดตาผมหน่อย ปิดตาผมหน่อย
ครับ
ปิดตาผมหน่อยผมมองไม่เห็น
ดีแล้วดีแล้วดีใส่แว่นไหมครับ
ตอนนี้ผมไม่เห็นอะไรทั้งนั้นอ่ะ
เป็นไรครับ
ไม่มีของผิดกฎหมายคุณตำรวจมีแต่เทพเจ้าลิง
ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อโอเคผมพาวเลยไหม
เทพเจ้าลิง เผาเลยก็ได้ครับมีแต่เทพเจ้าเร็ว
โอเคครับลุง
แจ้งปะ
ครับ ในอู่ครับลุง
แล้วพวกเราอยู่ไหนอะ ไอตรงไอตีอะ
อาติลากคนครับไอจุก
อ๋อลากไอ้บ๊อบอยู่
ใช่ครับ
เนี่ยแจ็คคันเนี้ย FK เนี่ยคือ FK เว้ย
ครับ
เป็นไง
ตูดเบลเลอร์เลยครับ
นี่ทางลงเนินแม่งประมาณนี้เลย นี่ลองดูนะแจ็คลองขับดิ
<laughs>
ลองขับนะ แล้วมันก็ถอยมานี่แล้วมันมีนี่เว้ยแล้วมันแง่งเหล็กอะท่อระบายน้ำงัดขึ้นมาสูงอะ แจ็คลองถอยลงมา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 ช้าๆถอยลงมาจอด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 ถอยลงมาถอยมาอีก ตรงหันตรงหันตรง หันตรงหันตรงจอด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 เออประมาณนี้ประมาณเนี้ย ถอยอีกถอยอีกเนี่ยประมาณนี้เลยจอดจอดถอยอีกถอยนิดนึง ถอยอีก ประมาณนี้ประมาณนี้เนี่ยลงมาเงี้ยแล้วมันมีท่อระบายน้ำอยู่ตรงนี้เว้ยแล้วมันงัดขึ้นอ่ะชนไปคือตรงเนี้ยแตกหมดเลยปัง ไป แค่นั้นแหละ ดูดิรถเรารถตำรวจใครแรงกันวะ ลองวัดดิ นั่นแหละ
เราตำรวจครับ กอดสุดในโหมดนี้ เขาผ่อนให้เรา
ลุงถ้าใส่ชุดธนาคารบ๊อบตายถาวรไหมไม่ครับบ๊อบออกไปแล้วครับ เราค่อยแลกสัญญาตายกับมันก็ได้ไอ้บ๊อบมันรับหมดแหละ คนที่อยู่กับเรามาตลอดอ่ะคือน่ากลัวมากนะเอาจริงอ่ะคนที่อยู่ใกล้ตัวเราเรียนรู้จากเราอ่ะน่ากลัวครับ อย่างไอ้บ๊อบเนี่ยผมรู้สึกกลัวมันอยู่นะ ยังรู้สึกกลัวมันอยู่เลยนะ เวลามันจะทำอะไรอ่ะ
บอสฉีดยาให้หน่อยครับ
ไปอูเดี๋ยวเอาไปฉีดยาก่อน
ครับพี่ เต็มตู้
อะไรทำอะไรกับมึงทำอะไรมึงไอ้สม
อ๋อเปล่าพี่ ผมคุยกับมันเฉย
ถามมันเดี๋ยวว่ามันโดนไปเท่าไหร่อ่ะ
ๆมันโดนอะไรพี่
โดนยาไง
อ้าวมึงไปโพยามาเหรอคิดว่ามึงโดนกระทืบ
25,000เองเบาๆจ่ายไปแล้ว
อ๋อ อ๋อรวยด้วยรวยด้วย
นิดนึงนิดนึง
มันยังไม่เจอ100 เม็ดไง
เก็บไว้เยอะๆตังค์อะ อุ้ยสวยครับลุง
เฮ้ย
สวยจัดเลยครับ
โอ้ยเหี้ยอะไรเละจัดเลยสัตว์
อ้าว อารมณ์แบบเด็กช่างครับ
เด็กช่างอะไรวะ
เด็กช่างอะครับแบบอู่
ไหนพวกไอ้ตีอ่ะ
กลางๆนะ
พากูไปเปลี่ยนเสื้อดิ
โอเคครับ
FK 1.2 ล้านแจ็ค มึงดาวเลย500,000ผ่อนเดือนละหมื่น20,000 20,000 20,000กว่าต่ำๆ20,000จริงๆสบาย ขนาดกูดาวนิดเดียวกูยังผ่อนเดือนละ20,000เลย ดาวไป500,000ลด1.2 ล้าน จบ มึงนั่งข้างหลังมึงสบายไหมล่ะ
ได้อยู่ครับ
เออมึงนั่ง3 คนยังได้เลย
FK ครับ
กู โอ้ FK ใช่ถ้ามึงไม่แต่งนั้นนิ่ม แต่ซื้อมาจอดไม่เอานะ
ซื้อมาจอด
เดี๋ยวพาแต่งแบบจบจบแจ็ค จบจบเลย พาแต่งแบบจบเปลี่ยนล้อพอเปลี่ยนแม็ก ขอบ 18
ถ้าดาว50,000 นี้ผ่อนเท่าไหร่ครับ
จะโหยับไอ้เหี้ยเดือน40,000กว่าเบื่อ50,000ด้วย ไป
อุ้ยเห็นรอยสักเลยครับ
เท่ไหม
ได้อยู่
ขับดิไปดิสัตว์
อ้าว
ไอ้ตีอยู่ไหน กูบอกเลยนะแจ็คมึงขับอะแล้วมึงลงรถมาโหสาวกรี๊ดแค่ซีวิกก็หล่อแล้วจริง
ครับอยู่ไหนครับ
ซีวิกก็หล่อแล้วแจ็คซีวิกก็หล่อแล้วขับเข้ามาหาลัยเนี่ยโอ้โห
ที่ไหนครับ แค้นอะไรครับ
เอาไอสัตว์ไม่ฟังกูเลย
ที่ไหนครับ ที่ อืมนอกเมืองขอ location นะครับ เอ้ยแต่ไปไม่ได้นี่ว่า cast นี่
ไหน story สม
เอาเหรอไม่ไม่ไม่ ผมจะไปได้เหรอเพราะตีหนีอยู่แล้วผมโทรอย่างเงี้ยมันก็ ปล่อยไปก็ได้มั้งถ้ามัน cast ขนาดนั้นอะ ออกมาไปทำคอมมาดีๆก่อนอะ
ให้มันนับเวลาเอาดิให้มันนับเวลาเอาดิ นับเวลา
แล้วเวลาเอาก็เลยนะครับว่าตี
นับเวลาเอา ไอ้สมอยู่ไหนวะ
ถ้าตีแค่อีกรอบหนึ่งก็ปล่อยเลยก็ได้ครับ
ไอ้สมอยู่ไหนวะ
เพราะว่า เออโอเคครับ
ไอ้สมอยู่ไหนอะถวายศพเนี่ย
ครับ
แต่หน้าท้ายอาแม่งสวยจริง หน้าท้ายอา เนี่ยผมใส่ลิ้นเสริมมันเนี่ย
อยู่ไหนครับพี่
เห็นไหมลิ้นเสริมข้างล่างมันเนี่ย
ตลาดแล้วครับ
ผมใส่ลิ้นเสริมข้างล่างเนี่ยมันทำให้ติด
ครับ
ให้มันเนี่ยแม่ดูดิดูดิติดถนนเลยสัตว์ดูดิ เนี่ยรถผมก็แบบนี้แหละขับแบบเนี้ยติดแบบนี้เลย เนี่ยติดอย่างนี้เลยครับ บอกเลยหล่อ ขับเข้ามหาลัยสาวกรี๊ด แค่ขับซีวิกพอเอ้ยแต่ตอนเนี้ยสาวๆมหาลัยก็ชอบเบนซ์กันแล้วกับบีเอ็มอะ
ตอนนี้ผมขับอะไรอยู่หรือเปล่าครับลุง
อะไรก็มอไซค์สีแดงไง
<laughs> เอาไว้แงสครับ
ก็เบนซ์ก็ได้1.2 ล้าน 1.4 ล้านอย่างเงี้ยตัวล่างๆหน่อย BM ดีกว่าวัยรุ่นขับ
ผม ชอบไอ้นั่นนะ
อะไรวะ
เนี่ยครับยืนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวขับเอง ลงดิ ลงสิมึงอะลงสิมึงอะ
มาแจ็คมา
นี่ไง
ขึ้นมาไอ้จก ขึ้นมาเดชสม
ลุงครับ
อะไร
ผมว่าพี่สมซุนคนเดียวครับทั้งวัน
ไอ้สมหูมึงตึงเหรอ
พิสูจน์แล้ว
หูมึงตึงเหรอ
เอาพี่
พี่หานพี่หาน ไอพวกที่เต้นอยู่ใช่ชิบะกับเดซี่ป่ะ
เนี่ยนะครับประเทศเราขับรถกันแบบนี้นะครับ
มาหาตีก่อน
รวมถึงผมด้วย
มาหาตีดิ
ครับ
ไอ้สมกูเห็นเมียมึงยังโดนอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ก็โดน
อาเตอยู่ไหนครับ
กูบอกแล้ว จุดอ่อนมึงไง
ที่ไหนครับ
อย่างนี้เขาก็ต้องมาเหี่ยวทุกเรื่องอะเดี๋ยวถ้าไม่มีเรื่องใครถูกต้องป่ะ
ปั๊มนอกเมืองทางซ้ายครับ จะไปเลเบลครับ ไปเอาอาหารที่เลเบล
เออเดี๋ยวกูไปรอเลยเบล
ครับ
ไอ้สมอย่างนี้มีเรื่องใครเมียมันก็จะเกี่ยวทุกเรื่องอะเดี๋ยว
ใช่พี่
ถูกต้องป่ะเขาก็จะโดนเรื่อยๆอะเดี๋ยว
ครับพี่
อ้าวแล้วมึงจะทำไงต่อ
ผมก็ไม่รู้จะปกป้องเขายังไงขนาดตัวเองยัง เอาไม่รอดเลยพี่
มีทางเดียวที่จะแนะนำเว้ย เจ็บหน่อย เดี๋ยวก็ชิน บอกเลิกไปซะ โอ้ยแคท โอ้ย แคทเฉยสัตว์ จริงจริงดูอย่างจ่าตู้เดี๋ยวเห็นป่ะ จ่าตู้ไม่เห็นไอ้บ๊อบมันลงมือทำอะไรเบอร์เกอร์เลยเห็นไหม เพราะไอ้บ๊อบรู้ไงว่าผมไม่ได้สนใจอะไรเบอร์เกอร์ถูกต้องป่ะ ผมแบบตอนผมเล่นโลแม็กเงี้ยผมก็กระทืบแต่เบอร์เกอร์อย่างเดียวนะ เพื่อให้คนไม่เป็นเลงไง ถูกต้องไหม อย่างตัวแม็กเองอ่ะแม็กก็แบบ ตีแต่เบอร์เกอร์อย่างเดียวนะเพราะว่าแม็กรู้ไงสมมุติถ้า มาเงี้ยก็จะกลายเป็นจุดอ่อน แบบสมมุติเราตีกับใครอย่างเงี้ยเอ้าคนรอบข้างเราก็โดนอีก พอคนรอบข้างโดนเราก็โกรธแค้นแทนเขาอีกพอโกรธขึ้นไปมากๆเราก็พาคน อื่นไปเดือดร้อนเข้าไปเรื่อยๆอย่างเช่นเราไปแลกสัญเราโกรธมากๆเราไปแลกสัญญาตายถาวรกับเขา หลุดเว้ยหลุดเว้ยหลุดเว้ย อ๋อไอ้เหี้ยไอ้กูสาถอดเสื้อมา
แกบอกเลยแก
กู stream เนี่ยกู stream อยู่
มาละ ใครหลุดปะ ไปเลยเบล
ครับ
ลองคิดเอาเองว่าจะเอาไง นอกนั้นมึงก็จะโดนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะ เวลามึงโดนคนเดียวมันไม่ค่อยเจ็บหรอกเว้ย ถูกต้องไหม
ครับพี่
ก่อนครับทีละอย่างครับ
ลุงดีครับ
สวัสดีครับผม ไหนตีอะ ไหนตีวะ ไหนตีอะแจ็ค
กำลังมาหรือเปล่าครับ อาติมาสักทีครับอาติอาติมาสักทีนะครับ
กูคิดว่าชีวิตมึงดีขึ้นแล้วนะหลังออกแก๊งไปอะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่เลยเลเบลครับผมรออยู่
เขาออกไปก็
อยู่ตรงไหนครับ
นั่นแหละครับ พอมันไม่มี เป็นคนปกติทั่วไปมันคนมันก็เลย
ทางแยกก่อนจะเข้าเลเบลครับ
มึงไม่แค้นเหรอ มึงไม่แค้นเหรอเวลามึงสลบเนี่ยจากแต่ก่อนเห็นปะ ตอนมึงมีทุกอย่างอ่ะคนก็มาหวัดดีมึงถูกต้องไหม
ครับ
พอมึงไม่มีอะไรอ่ะ
ใช่ครับพี่
ตอนมึงสลบอ่ะคนเดินเหยียบข้ามมึงไปทุกคนเลยนะมึงไม่แค้นเหรอ พอให้เรื่องมันจบแล้วเข้าไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุขเว้ย กูบอกมึงไว้ตั้งแต่นานแล้ว ตอนนี้มันมีอะไรบ้างล่ะเห็นไหม พอแยกตัวออกไปบ๊อบก็เอาละ
เนี่ยอยู่ตรงข้างหน้า ตรงคอ
แล้วมันตกน้ำมันซ่อมได้เหรอ
ได้มันซ่อมได้นี่
ซ่อมไปหน่อยดิ
โอ้โน
นู่นอ่ะ บอกว่า เราไหวไหมเนี่ย รถตกน้ำนะซ่อมไม่ได้ไม่ใช่เหรอ รถไม่
มึงไม่แค้นมันเหรอ ดูดิ กูเพิ่งยัดยามันไปชิวๆแค่10 เม็ดเองนะ มึงไม่อยากยัดสัก 100 เม็ดเหรอมึงไม่อยากยัดสัก100
ถ้าเจอหน้ามัน
เม็ด200 เม็ดเหรอกูถามจริง
ผมอยากจะจัดยิ่งกว่านั้นให้มันอีก
ก็เคลียร์ให้มันจบเร็วๆสิ กับชีวิตของมึงอะ เรื่องส่วนตัวของมึงอะรีบเคลียร์ดิ
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วไล่ต่อเลยครับ หมอครับวิ่งขึ้นมาเลย
ลืมพับขวา
ไอ้หน่วยมาอยู่ในจันทร์อังคารคนเดียวนะ ตอนเนี้ย
ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากกลับไปอยู่กับน้องมัน
ถ้ามึงยังแยกเรื่องส่วนตัวไม่ได้มึงก็อยู่ไม่ได้หรอก
ตอนนี้ผมคิดว่าผมแยกได้นะครับ
ป๊า
ผมไม่อยากให้เขาต้องมา มีปัญหาตลอด ปัญหาก็มาจากผมตลอด
ก็ปัญหามันมาจากมึงอยู่แล้วจะให้มาจากใครอ่ะ มึงคิดได้เหรอควรคิดได้ต้องนานแล้ว มึงดูเบอร์เกอร์เดเห็นเบอร์เกอร์ปะล่ะ
ครับพี่
ไม่เห็นมีใครมองไปจุดอ่อนของกูเลย รักกันมันอยู่ที่ใจเว้ย ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ผมเข้าใจที่พี่บอกครับ
ตอนไอ้ตีมันอยู่แถวนี้ไม่ใช่หายไปไหนแล้ววะ โทรหาไอ้ตีได้ตีไปไหนวะ ไปพาวรถหรือเปล่า
อยู่ไหนครับอาติอยู่ไหนครับ ตลาดครับ เอามาแล้ว อ๋อตำรวจไล่ยาอยู่ครับ3 คัน ไล่ยาไล่ยา
ไหนไอ้ตี
อาติอยู่ไหนครับข้างนอก
เดี๋ยวกูจะล้วงไอ้บ๊อบในคุกแล้วนะ แจ็คเอารถแรงมา
อยู่ไหนอะ ไหนอะ ไม่ให้ไปเจอที่ไหน
แจ็คขึ้นมา
อยู่ไหนครับบ้านแก๊งเตอร์ครับ
เดี๋ยวกูไปทำงานก่อนคิดเอา
จีเหล็กในเมืองลงอุโมงค์ครับ ล้าง
มากเลย
ล้างน้ำหลังสอนอครับ
รถกูมันช้าขึ้นเปล่าวะ ใช่ช้าขึ้นว่ะ รางน้ำก็คือด้านหลังถูกต้องไหม
ใช่ครับใช่ครับ กำลังลงไปครับดอทเห็นดอทไหมได้ยินเสียงดอทไหม เนี่ยเจอแล้ว
เอามันเป็นผ้ารองตีนอยู่เหรอเต๋
ฮะ มาลองตีนอยู่3-4 รอบแล้ว
มันผ้ารองตีนเหรอ
ให้เอานี้ขับรอบเมืองไหม
ไม่รู้ว่ามันจะแรงอยู่ป่ะเหมือนมันยังไงนี่อยู่อะ
ไหวปะ เอางั้นไม่ต้องก็ได้ขับในเมืองก็ได้
อ๋อ ไอเชี่ยเอ็กซ์อีกแล้ว
อะไรอ่ะ
Sound resumed. Channel switched.
ไอเอ็กซ์มาเอา S11 กูออกดิสัตว์ มันเข้ามา
หืม
ลงไม่ได้แล้ว
อีกแล้ว S11 กูอะ
จีจี
ใช่เหรอ
เออ
เราขับไปก่อนแล้วกัน
ลอยมาหายหายแปลกๆ
Sound muted.
ก็นะคนเขารักกันจะไปทำเขาทำไมไม่เข้าใจไงวะพี่คนพี่ใช่คนหรือเปล่าเห็นใจเขาหน่อยเขาทำทุกอย่างเพื่อพี่ อ่า ผมบอกแล้วผมคือตัวร้ายเว้ยทุกคน ผมบอกแล้วว่าแม็กคือตัวร้าย แม็กคือตัวร้าย ถ้าคุณยังไม่เข้าใจอะนะ ถ้าคุณไม่จะเข้าใจว่าผมทำไปทำอะไรทำไมอะนะ เดี๋ยวคุณจะรู้คำตอบมันเองครับ